มรดกลูกเลี้ยง และปริศนา แตงโมมันพูดยาก เปิดประวัติกระติกอดีตผู้จัดการแตงโม กับมรดกและเสียงปริศนาของคนบนเรือ ที่เราได้ยินกันว่าแตงโมมันพูดยาก ย้อนกลับไปเมื่อ สี่ ปีก่อนนะครับ ชื่อของแตงโมภัทรธิดา แตงโมนิดา หรือที่เรารู้จักกันนะครับ นามสกุลวัชระพีรพงศ์ โด่งดังอีกครั้ง จากข่าวการเป็นแม่ของเด็กน้อยที่มีนามว่า อีสเตอร์ ถูกเปิดเผยก่อนที่ความจริงจะปรากฏในภายหลังว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นเพียงลูกบุญธรรม ส่วนแม่แท้ๆของน้องเป็นใครทราบไหมครับ คือคุณกระติกอดีตผู้จัดการของน้องแตงโมนั่นเอง กระติกสรินจุฑาสุขสวัสดิ์ เป็นอดีตผู้จัดการส่วนตัวของน้องแตงโมที่มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับน้องแตงโมมาก่อน เรามาดูเส้นทางของกระติกนะครับ เริ่มต้นจากการเป็นนางแบบเซ็กซี่ สู่การเป็นผู้จัดการของแตงโม สาวเมืองเพชรคนนี้เคยโลดแล่นในวงการบันเทิง ในฐานะนางแบบแนววาบหวิว เคยขึ้นปกนิตยสารดังอย่าง Playboy Maxim และก็เคยรับบทบาทเป็นตัวประกอบเล็กๆ ในละครชื่อสาวน้อยซอยรจนามาก่อนนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนบทบาทมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของน้องแตงโม ปมลึกลับและเหตุการณ์การสูญเสียของน้องแตงโม ภายหลังมีเหตุการณ์ที่วุ่นวายต่างๆเกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะการกล่าวอ้างว่ามีอุบัติเหตุในการตกเรือ ชื่อกระติกก็ถูกจับตามองมาโดยตลอด เมื่อเธอให้ข้อมูลขัดแย้งและเป็นอีกผู้หนึ่งที่ถูกดำเนินคดีให้การเท็จ สิ่งขัดแย้งสำคัญที่เราได้ยินมาโดยตลอดคือแตงโมมันอั้นฉี่จนต้องไปฉี่ท้ายเรือ แต่ภายหลัง สิ่งที่เธอพูดนั้นถูกหักล้างด้วยหลักฐานว่าความจริงแล้วแตงโมนั้นได้เข้าห้องน้ำเพื่อไปฉี่ โดยมีทั้งพยานทั้งภาพถ่ายเรียบร้อยก่อนที่จะขึ้นเรือ นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวลึกลับเมื่อกระติกโทรหามารดาของน้องแตงโม และโดยเฉพาะเพื่อนนักข่าวที่ใกล้ชิดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ต้องการให้มีการเปิดเผยเรื่องราวการเสียชีวิตนี้ พร้อมประโยคปริศนา ที่ยังรอการพิสูจน์ด้วย ดี เอส ไอ ว่า แตงโมมันพูดยาก ทำให้นักสะกดรอยตั้งคำถามเบื้องหลังความตายของน้องแตงโมว่า มันมีเรื่องราวอะไรถูกซ่อนไว้ ระหว่างมรดกของน้องอีสเตอร์ที่เป็นลูกสาวบุญธรรม และพฤติกรรมที่น่าสงสัยของผู้จัดการ ปริศนาทั้งหมดยังรอคำตอบที่จะถูกเปิดเผยไม่นานนี้